รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคุยฟุ้งกับลุงอ๊อฟวันนี้นะครับเราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมากันที่พัทยาจังหวัดชลบุรีครับพัทยาครับแน่นอนนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็มีการเขาเรียกได้ว่าบรรจงสรรสร้างนะครับในหลาย ๆ พื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแหล่งใหม่ ๆ นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับจะทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพของคนในพื้นที่พัทยาเองก็ดี รวมถึงในจังหวัดชลบุรีและก็จังหวัดใกล้เคียงด้วยในขณะเดียวกันครับก็จะดึงเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยนะครับ เอามาในพื้นที่ของภาคตะวันออก ในพื้นที่ของชลบุรีและก็ของประเทศไทยเรานะครับ ในวันนี้ครับจุดที่ผมอยู่นะครับคือ Legend Siam Pattaya ครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับท่านผู้บริหารของที่นี่นะครับ เกี่ยวกับ การดำเนินงานของ Legend นะครับสยามพัทยาว่า เริ่มต้นมายังไงนะครับ แล้วข้างในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ในเชิงเจาะลึกกันหน่อยแล้วกันวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ไอซ์นะครับ พี่ลิตาอ่อนคำประชมนะครับ ท่านเป็นผู้จัดการทั่วไปของบริษัทนุสา Legend Siam Pattaya ครับ สวัสดีครับพี่ไอซ์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่อลิตาออนคำประชมนะคะ ชื่อเล่นชื่อไอซ์นะคะ เป็นผู้จัดการ Legend Siam Pattaya นะคะ
นะครับวันนี้ต้องขออนุญาตมาเยือนพื้นที่
ยินดีมากๆค่ะ
นะครับ อันนี้คือความอลังการและเราอยู่ในโซนในๆแล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับของ The Legend
เป็นเรือนกลางน้ำริเวอร์บาร์ค่ะ
มาที่ประเด็นแรกก่อนครับพี่ไอซ์ครับ ถ้าพูดถึง Legend Siam นะครับ Legend Siam Pattaya ครับเราควรจะนึกถึงอะไร
ค่ะ จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ
ครับ
เป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยทั้งหมดนะคะ
แสดงว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยถ้านึกถึงปุ๊บเนี่ยจะมีคำว่าวัฒนธรรมนำหน้ามาก่อน
ใช่ค่ะ
นะฮะซึ่ง ถ้าพูดถึงเป้าหมายในการขับเคลื่อน Legend Siam Pattaya เนี่ยครับพี่ไอซ์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ถ้าพูดถึงเป้าหมายนะคะของเราอ่ะทุกตลาดนะคะเป็น mix market เริ่มต้นอย่างเช่นตลาดนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมนะคะ ตั้งแต่ทำตุงกิจกรรมทำนา วัฒนธรรมไทยทั้งหมดนะคะมี แล้วก็มี theme park สำหรับเด็กๆที่จะได้เล่นนะคะมีม้าหมุน เป็นธีมหิมพานต์นะคะที่นี้ที่รองรับอยู่ก็จะเป็น ชิงช้าสวรรค์ไวกิ้งต่างๆเพื่อเป็นสันทนาการให้กับเด็กๆนะคะ
แต่ว่าโดยภาพส่วนใหญ่ที่เนี่ยก็จะมีความสวยงามในเชิงศิลปวัฒนธรรมเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทุกมุมแม้ทั้ง ผนังของตึกแต่ละตึกค่ะจะมีภาพ เกี่ยวกับ ศิลปะวัฒนธรรมไทยทั้งหมด แล้วก็มีให้เรียนรู้ว่าวัฒนธรรมไทยมีต้นกำเนิดมาจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอถามในมุมมองของพี่ไอซ์หน่อยพี่ไอซ์ในโดยส่วนตัวนะฮะพี่ไอซ์มองว่าไอ้วัฒนธรรมเนี่ยมันสำคัญกับ พวกเรากันไหมคนไทยขนาดไหน
สำคัญมากนะคะ
ในมุมมองพี่ไอซ์นะ
ใช่ค่ะสำคัญมากซึ่งจริงๆแล้วเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะคะของคนไทยเลยเพราะว่าความเป็นไทยเนี่ยตอนนี้เรากำลังอนุรักษ์ สืบสาน ให้ เด็กๆรุ่นหลังนะคะสืบทอด วัฒนธรรมไทยให้รู้จัก กับเด็กรุ่นใหม่มากขึ้นนะคะเรียนรู้ วัฒนธรรมของความเป็นไทยให้มากขึ้นจากเด็กปัจจุบันนี้ ซึ่งเทคโนโลยีต่างๆมันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่ใช่พี่
บางอย่างอาจจะมีการ ลืมหรือ ไม่ได้เรียนรู้เชิงลึกอะไรเงี้ยของเราก็จะมีให้ความรู้ด้านนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างการท่องเที่ยวของเราเนี่ยเราอยากให้ทุกคนเนี่ย รู้จัก Legend Siam ในรูปแบบคือเป็นตัวแทนของ เหมือนเอาทุกอย่างมารวมไว้ที่นี่เป็นแลนด์มาร์ค ทางภาคตะวันออกเลยก็ได้หรือของเมืองไทยเลยก็ได้ว่าทุกอย่างมารวมเป็นที่นี่เป็นแลนด์มาร์คที่ใหม่สำหรับ
ครับ อืม
วัฒนธรรมไทยทั้งหมด
ถ้าพูดถึงเรื่องศิลปวัฒนธรรมเนี่ยคือถ้ามาที่เนี่ยก็จะสามารถจะเห็
ค่ะ ค่ะ
นแบบจำลองโดยที่ไม่ต้องเดินทางไปไกลก็ได้
ไม่ต้องไปไกลค่ะอยู่ในพัทยาแล้วก็ห่างจากตัวเมืองพัทยาไม่ไกลเลยค่ะ
อืม พี่ไอ้พอยกตัวอย่างได้ไหมฮะว่าเราตั้งแต่เดินเข้ามาข้างหน้าเนี่ยพี่ไอ้แล้วเราจะเจออะไรบ้างที่เป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของที่เนี่ยครับพี่ไอ้แบบเล่าคร่าวๆให้ฟัง
ค่ะ ก็จะเป็น สายมูนิดนึงนะคะก็จะพูดถึง เดินเข้ามาข้างหน้าจะเห็นรูปยักษ์ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ข้างหน้าจะเป็นรูปยักษ์คู่ซึ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ครับ อืมก็คือใหญ่เป็นอันดับ
ค่ะ ใช่ใช่
ที่หนึ่งของเอเชียเลย
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะก็เข้ามาอีก ประตูเมืองเข้ามาอีกก็จะเจอ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะคะอันนี้สักการะบูชาได้เลย
อืม ครับ
จริงๆแล้วกิมมิคของเราก็คือเข้ามาปุ๊บใส่ชุดไทย
อืม
ไหว้จุดสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์5จุดนะคะก็อย่างที่บอกค่ะตอนนี้เรา Legend Siam ร่วมกับภาครัฐและเอกชนจับมือกันเป็น partner กันซึ่งจริงๆแล้วอ่ะการท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้จะวิ่งเราจะเดี่ยวไม่ได้เราต้องมี
ครับ
partner หรือ จับมือกันเดินไปทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะร่วมมือกัน
อืม
อย่างเราก็ได้ประสานงานกับททท.เมืองพัทยาเพื่อเอาแพ็กเกจแต่ละตัวหรือการโปรโมทของเราแต่ละเนี่ยเข้าไปอยู่ใน การท่องเที่ยวของเมืองพัทยานะคะเป็น
อืม
routing
อ๋อ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาด้วยเพราะว่าของเราก็ ถ้าพูดถึงเรื่อง การแข่งขันในเชิงธุรกิจจริงๆเราไม่ได้แข่งขันหรือมีคู่แข่งกับใคร
ครับ อืม
เราคือ partner ซึ่งกันและกัน
อืม
support กัน
คือจับมือเดินกันดีกว่า
จับมือแล้วก็ bundle package ร่วมกันเป็นเดินไปด้วยกันเพื่อให้การท่องเที่ยวยั่งยืนนะคะอันนี้เราก็เน้นย้ำแล้วก็ส่วน
อืม
ภาครัฐก็ให้การสนับสนุนเราเป็นอย่างดีในการรักษาวัฒนธรรมไทยนะคะ แล้วก็การสืบสานต่อไปสู่รุ่น ลูกรุ่นหลานต่อๆไปนะคะ
เห็นว่าที่เนี่ยมี ระดับอาเซียนอีกอย่างหนึ่งระดับเอเชียอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมที่ว่าค่อนข้างจะแบบหวาดเสียววิดไว้หน่อย
ค่ะ ก็ อ๋อ เรื่อง Event Space ใช่ไหมคะที่สำหรับจัดกิจกรรมหรือเปล่าคะ
อ่าอ่าครับผม อ่าครับตรงนั้นเป็นกิจกรรมอะไรบ้างที่ค่อนข้างจะหวือหวา
อ๋อเรามี Event Space ค่อนข้างเยอะนะคะใน
อืม
มีพื้นที่ทำกิจกรรมนะคะก็จะมีปลายนาทำกิจกรรมของเด็กๆก่อนนะคะ
อืม
ก็เรียนรู้การทำนา ทำตุงเวิร์กช็อปต่างๆนะคะ มีให้เด็กเรียนรู้แล้วก็ส่วนอีกพื้นที่อื่นก็จะมีห้องประชุมสัมมนานะคะเป็น
ครับ
convention นะคะสำหรับกลุ่มไม้
อ๋อกลุ่มไม้ก็ได้อืม
ใช่ แล้วก็ corporate government ต่างๆที่จะมาจัดประชุมสัมมนาหรือ workshop walk rally อะไรอย่างเงี้ยต่างๆ activity ต่างๆได้หมดเลย
แสดงว่ากลุ่มเป้าหมายจริงๆของ Legend เนี่ยเราไม่ได้ fix
ไม่ fix ค่ะ
แน่นอนว่าจากกลุ่ม
เรามี mix market เรามีทุกตลาดที่สามารถเข้ามาที่นี่สามารถ
ไหน อืม
adapt เข้ากับ แผน หรือเวิร์กช็อปของคุณได้หมดเลยแล้วที่สำคัญเรามี
อืม
Event Space พื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ
ครับ
เราเคยจัดกิจกรรมหรืออีเวนต์คอนเสิร์ตค่อนข้างระดับโลกเลยก็คือ Rolling Loud ค่อนข้างตอบรับดีมากนะคะ
อ๋อนี่ ล่าสุดระดับโลกเลยอืม โหคึกคักมากนะฮะทำให้พื้นที่นี่แบบคึกคักมาก
ใช่ค่ะ เราก็ช่วยเรื่องพัฒนาเกี่ยวกับ
อืม
ชุมชนด้วยให้เข้ามามีส่วนร่วมในการ พัฒนา หรือ เพิ่ม เม็ดเงินให้กับชุมชนได้มากขึ้น
อืม ก็เห็นว่า
มีรายได้
จริงๆคนที่ทำงานอยู่กับพี่ไอซ์เนี่ยก็เป็นคนในพื้นที่ส่วนใหญ่ใช่ไหม
ในพื้นที่ทั้งหมดค่ะใช่ค่ะ
อืม
คือเราจะเน้นเอาคนพื้นที่มาทำงานที่นี่นะคะเขาก็จะ พัฒนาในพื้นที่ของเขานี่มีความเจริญขึ้นมาโดยเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวต่างๆค่ะเข้ามา
อืม
เราพยายามที่จะพัฒนา Legend Siam ให้ ให้รู้จักทั่วโลกเลยเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย
อืม
พอมองถึงเมืองไทยปุ๊บเราคือ Legend Siam นี่เป็นตำนานของ ความเป็นไทยอารยธรรมไทยต้องมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแลนด์มาร์ค
อืมเหมือนกับว่าครั้งหนึ่งนะมาต้องมาดูสักครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะเรามีหลากหลายมาก activity ด้วยแล้วก็
อืม
theme park ของเรา ค่อนข้างวาไรตี้ด้วยแล้วก็มีที่สำคัญก็มีอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดขายของเราด้วยก็คือบ้านแม่นาค
อืม ครับ อ๋อ
อันนี้ติด1 ใน 5ของเอเชียนะคะความน่ากลัวอันนี้ก็เป็นจุดขาย
โอ้น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะอันนี้คุณออฟต้องลองนะคะ
<laughs>
ค่ะ
อืมแสดงว่าถ้าใครอยากจะท้าทายนะครับมาได้ที่นี่นะครับมาลองดูว่าจริงไม่จริงยังไงนะครับอันนี้คือ
ค่ะ
อาจจะไม่เชื่อนะ
ค่ะ
ยังไงก็ท้าเลยแล้วกันนะให้มาลองดูที่นี่แล้วกันนะครับแล้วทีนี้ครับในเป้าหมายจริงๆในการขับเคลื่อน
ค่ะ
Legend Siam อย่างที่พี่ไอเล่าให้ฟังนะครับเรา
ค่ะ
ตั้งเป้าไว้สักขนาดไหน
คือจริงๆแล้วอ่ะ Legend Siam เนี่ยเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการขับเคลื่อนการท่องเที่ยว ของภาคตะวันออก
ครับ
หรือประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะร่วมมือกับภาครัฐและเอกชนเพื่อจะ ขับเคลื่อน การท่องเที่ยวโดยยั่งยืนนะคะเราก็จะเน้นอย่างภาคตะวันออกเราจะมี โครงการอีกค่อนข้างเยอะนะคะเกี่ยวกับ
อืม
ปรับศักยภาพในการท่องเที่ยวให้มากขึ้นโดยเม็ดเงินกระจายมาทางนี้นะคะ
ครับ อืม
ก็คือเรายืนหนึ่งเรื่องกินนะคะสุดฟินเรื่องเที่ยวนะคะ
อืม
เต็มเหนียวสายมู เรียนรู้เรื่องรักค่ะก็คือทุกอย่างมันพร้อมที่นี่หมดเลยนะคะเรากำลังขยายความ แน่นหนาแน่นในเมืองพัทยาขยายออกมาทางเส้นนาจอมเทียนแล้วก็ไปทางสัตหีบด้วยค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้พี่ไอ้มองว่าอย่างในเรื่องของ EEC ก็ดีในเรื่องของสนามบินที่กำลังจะเกิดใหม่ก็ดีมันน่าจะเป็นจุดที่ดึงให้คนเนี่ยมาที่เราได้เยอะขึ้นไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างสนามบินอู่ตะเภานี่ก็เป็น เราก็ใกล้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศอย่างเช่นตลาดรัสเซียอย่างเงี้ย ก็จะมา charter flight ลงที่นี่เลยนะคะแล้วก็มีการต้อนรับทางทีม
อืม
Legend Siam แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ รวมถึงร่วมมือกับทททนะคะในพื้นที่ไปต้อนรับ อย่าง flight แรกของ
อืม
การบินของรัสเซียที่ลงที่พื้นที่อู่ตะเภาอะค่ะ
ครับ อืม
เราก็ไปต้อนรับเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาอุ่นใจที่จะมาเที่ยวในเมืองพัทยาหรือประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมซึ่งในความต้องการของเขาแน่นอนแหละเขาก็อยากมาของเราอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราเพิ่มในเรื่องของความมั่นใจเรื่องของความรู้สึกแบบ
ค่ะ มั่นใจเชื่อมั่น
อบอุ่นเหมือนมา เหมือนเขามาอยู่บ้านเขานะมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่เขาไม่อยู่ยาวที่พี่คนพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อยู่ยาวค่ะ
อืม
แต่ละ flight ลงมาก็ค่อนข้างยาวมากอย่างจริงๆแล้วอ่ะ เขามาจะมีแผนมาเลยก็คือจะมี charter flight ต่อวันเท่าไหร่คือเรา ใกล้ชิดกับ
อืม
ทททที่ต่างประเทศ แล้วก็ททททางเมืองไทยเนี่ยประสานกันตลอด
อื ม
เพื่อจะดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาค่ะ
อืมเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือมันก็ทำให้กระตุ้นในเรื่องของภาพรวมทั้งประเทศด้วยอยู่แล้ว
ทุกตลาด ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมทีนี้ครับนอกจากกิจกรรมอย่างที่พี่เพิ่งจัดไป Rolling Loud เนี่ยนะครับ จะมีกิจกรรมอื่นๆที่เตรียมเอาไว้บ้างไหมครับพอจะเผยๆให้ฟังได้ไหม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เราอย่างเมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีฮาร์เลย์เอเชียแปซิฟิกนะคะจัด
ครับ อืม
แล้วก็มี ปีหน้านี้เรามีแผน มี International อีกหลายตัวที่เราจะเอามาลงที่ลาน Rolling Loud Event Space ของเรา ซึ่งมีพื้นที่รองรับเพียงพอ จัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้เรามี plan ของทั้งปีไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็บางอีเวนท์ที่มันใหญ่ๆ จริงๆ อย่าง International อย่างเงี้ย อาจจะอุบไว้ก่อนยังไม่แถลงข่าวแต่ว่าเราจะกำลังประสานกับทางเมืองพัทยาแล้วก็ทททนะคะ
ครับ
เพื่อจะเอาเข้าในโปรแกรมหรือ
อื ม
agenda
อ๋อ
calendar
ครับ
เข้าในปฏิทินการท่องเที่ยวเลยว่า แต่ละเดือนเราจะมีอีเวนต์ในพัทยามี
อืม
อีเวนต์จัดที่ไหนอย่างไรชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหมือนกับว่าเหมือนกับที่พัทยาเพิ่งจัดพลุจัดอะไรไปใช่ไหมพี่อย่างของทางเลเจนด์ก็คือเราก็จะใส่เข้าไปในนั้นด้วยเลยว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ผู้นานาชาติ ใช่ค่ะใช่
ทั้งปีเนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้น
ใช่ ค่ะ
ในพัทยาในเลเจนด์บ้างมันก็จะเป็นทางเลือกให้กับคนในการที่จะมาท่องเที่ยวได้ด้วย
ใช่ค่ะ นักท่องเที่ยวเพื่อวางแผน เพื่อจะมาเที่ยวที่พัทยายังไงอะไรเงี้ยเขาจะได้รู้ล่วงหน้าว่าแผนปีหน้ามีอะไรบ้างกิจกรรมอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นในพัทยาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ในส่วนของอย่างวันนี้ครับท่านผู้ชมเราเข้ามานะฮะในพื้นที่ตรงนี้นะเราสังเกตดูส่วนหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศมันคึกคักมากเลยก็คือเรื่องของน้องๆเยาวชนอย่างที่พี่ไอซ์บอกนะครับเขาก็จะเข้ามาเนี่ยโอ้โหเยอะเลยนะครับแล้วก็มาสนุกสนานกันอยู่ข้างในนี้ในส่วนตัวของพี่ไอซ์พี่ไอซ์คาดหวัง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
กับสิ่งที่เราทำเนี่ย ไปสู่น้องๆในการสืบสานต่อไปในมุมมองพี่ไอซ์
ค่ะก็คิดว่านะคะสิ่งที่เรามอบให้เราอยากให้เด็กๆเข้ามา หรือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ย เข้ามาเราเป็นสวนสนุกเนาะ เราเป็นสวนเรียนรู้เราอยากให้ทุกคนเข้ามาที่นี่ เข้ามาแล้วมีความสุข เก็บเกี่ยวประสบการณ์หรือความรู้ที่เรามีให้ที่จะมอบให้เด็กๆในกิจกรรมแต่ละกิจกรรม ให้เขามีความรู้ตรงนี้แล้วเขาก็มีความภูมิใจในความเป็นไทยของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไอคิดว่านะคะทุกตลาดทุก segment market ทุกตลาดของไอที่มีอยู่ทุกคนเข้ามาที่เนี่ย ต้องได้รับสิ่งดีๆกลับไปแล้วก็มีทั้งความรู้ความสนุก ความประทับใจ อยากให้ทุกคนกลับ มาใช้ซ้ำอีกอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วในมุมของพี่ไอซ์เพราะพี่ไอซ์ก็อยู่ในพื้นที่พัทยามีค่อนข้างนานเนาะเพราะฉะนั้นต้องถามพี่ไอซ์ก่อนว่าในมุมมองพี่ไอซ์พี่ไอซ์มองว่า
ใช่ค่ะ ค่ะนาน
ในการขับเคลื่อนในเรื่องเศรษฐกิจธุรกิจและการท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะไป ได้ ยาวขนาดไหนต้องมีการปรับแต่งตรงไหนในมุมมองของพี่ไอ
ตอนนี้นะคะเรามี ภาครัฐและเอกชนที่จัดประชุมเกี่ยวกับเสวนาเรื่องปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ แล้วก็เราจะมาปรับแก้ไขกันยังไงในการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะให้มันยั่งยืนไปอย่างที่บอกอะค่ะถ้านักท่องเที่ยวขาดความเชื่อมั่นหรือมั่นใจที่จะมาท่องเที่ยวหรือเกิด ความไม่ปลอดภัยนะคะอันนี้เซนซิทีฟมาก มันก็จะเกิดปัญหาอย่างที่นักท่องเที่ยว cancel ไม่มาอะไรเงี้ยความเสียหายก็จะเกิดขึ้นทั้ง ในชุมชนและภาครัฐและเอกชนอยู่แล้ว ประเทศไทยเราก็จะไม่มีเม็ดเงิน ไหลเวียนแบบนี้แต่ตอนนี้นะคะยอมรับว่าภาครัฐและเอกชนจับมือกันเพื่อจะเป็น ไปในทิศทางเดียวกันนะคะเพื่อ มาแชร์ข้อมูลแชร์ปัญหาต่างๆอย่างที่แต่ละที่เคยเจอปัญหาอะไรบ้างเราจะปรับแล้วก็แก้ เพื่อที่จะ พัฒนาการท่องเที่ยวให้มันยั่งยืนแล้วก็ น่าเชื่อถือเชื่อมั่นกับนักท่องเที่ยวอะค่ะ
แสดงว่าคือศักยภาพของพัทยาเนี่ยคือมันไปได้ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีการจับมือกันไม่ค่อยแน่นอะไรเท่าไหร่แต่ตอนนี้คือมันค่อนข้างโอเคแล้วคือจับมือกันแน่นแล้วแล้วก็หาแนวทางที่จะก้าวไปเรียกได้ว่าก้าวอย่างที่แบบมั่นคงเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ มั่นคงเพราะว่าอย่างล่าสุดเพิ่งไปประชุมมานะคะ กับแหล่งท่องเที่ยวทั้งภาคตะวันออก
ครับ
รวมถึงพัทยาด้วยก็มีการตั้งสมาคมสมาพันธ์ขึ้นมาใหม่ก็คือจะ บอกว่า จะมีทั้งหมดนะคะมีสมาคมทั้งหมด7สมาคมแล้วก็ชมรมอีก7 3ชมรม
โอ้
เพื่อจับมือกัน
ครับ
มาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะค่ะแล้วก็จะพัฒนาการท่องเที่ยวในรูปแบบไหนพอเรามานั่งคุยกันจริงๆเรามาจับมือกันมันก็ทำให้การท่องเที่ยวเราพัฒนามากขึ้นแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขสร้างความเชื่อถือเชื่อมั่น แล้วก็พัฒนาการท่องเที่ยวให้ยั่งยืนนะคะ
ก่อนที่จะฝากเรื่องการท่องเที่ยวภาพรวมพัทยานะให้พี่ไอซ์พูดถึงที่นี่หน่อย การที่จะมาที่นี่นะครับย้ำเชิญชวนท่านผู้ชมหน่อยละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงนะครับผู้สูงวัยนะครับตรงนี้นะครับเชิญชวนมาที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Legend Siam Pattaya นะครับ
ค่ะ ก็อยากให้ ทุกคนนะคะหรือกลุ่มหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะถ้า มีแผนที่จะทำกลุ่มสัมมนาหรือจัดท่องเที่ยวต่างๆนะคะอยากเรียนเชิญแวะมาที่ Legend Siam นะคะของเราเป็นแลนด์มาร์ค ที่ใหม่นะคะที่มีครบครันทั้ง สวนสนุก แหล่งเรียนรู้นะคะมีจัดกิจกรรมมี event space มีห้องประชุมสัมมนาพร้อมทุกอย่างนะคะพร้อมที่จะให้ ท่านนักท่องเที่ยวต่างๆนะคะ มาชื่นชมแล้วก็มาเข้ามาชมแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็มีความสุขด้วยกันนะคะก็อยากให้ทุกคนเข้ามาแล้วมีรอยยิ้ม
อืม
สดใสแล้วก็ประทับใจกลับไปแล้วก็กลับมาใช้ซ้ำนะคะ
อืมครับผมก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่ต้องบอกท่านผู้ชมว่าค่อนข้างจะครบครันเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของ
ค่ะ
เชิงศิลปวัฒนธรรม
ค่ะ
นะครับก็อย่างที่พี่ไอซ์บอกผมไปเดินดูมาเหมือนกันตามกำแพงเนี่ยก็มีความวิจิตรสวยงามมากนะครับก็ถือว่า
ค่ะ
มันมีสิ่งให้เราได้ คือเรียนรู้อะ
ค่ะ
ในทุกๆการก้าวย่าง
ค่ะ
นะครับในพื้นที่ตรงนี้ในขณะเดียวกันนะครับในพื้นที่อื่นๆเขาก็จะมีจุดเด่นของเขาไม่ว่าจะเป็นสวนสวยนะครับสวนน้ำนะครับหรือว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
แต่ละที่ก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันซึ่งตรงนี้แหละครับมันจะเป็นจุดเด่นจุดใหญ่เลยในการที่จะดึงให้คนเนี่ยนะครับ
จุดเด่นของเขาค่ะ
มาใช้เวลาในวันหยุดในพื้นที่นี้แหละนะครับในพื้นที่พัทยานะครับให้พี่ไอ้พูดถึงเชิญชวนในภาพรวมหน่อยละกันนะฮะนี่แหละถือว่าเป็นตัวแทนของคนพัทยาแล้วกันและคนชลบุรีนะในการที่จะชวนคนมาในพื้นที่ครับพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ในพื้นที่ของเมืองพัทยานะคะ
ครับ
ก็จะมี แหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ ตั้งแต่ เข้ามาในเมืองพัทยาเลย
อืม
นะคะก็จะมีตั้งแต่ ตลาดน้ำสีภาคอะไรต่างๆนะคะเข้ามาถึง
ครับ
ก็จะมีตอนนี้มี สวนไดโนเสาร์เปิดเพิ่มด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมใช่
ของเราก็จะมีสวนน้ำตรงข้ามนะคะ
อืม
ก็มีสวนน้ำสองสวนอยู่แล้วที่นี่นะคะค่อนข้างใหญ่นะคะ
ครับ
แล้วก็มีสวนนงนุชที่อยู่ใกล้ๆเรา
อืม
แล้วก็มีสวนปลามีปลาโลมาโชว์อะไรเงี้ย คือมันวาไรตี้จริงๆถ้ามาเมืองพัทยานี่สามารถเลือกท่องเที่ยวได้ตามที่เราต้องการได้เลย
ครับ อืม
อย่างของเราก็จะเป็น ศูนย์เรียนรู้เชิงวัฒนธรรมหรือความเป็นไทยเข้ามาที่นี่คือ
อา
อารยธรรมไทยต้องอยู่ที่นี่ Legend Siam อะไรเป็นตำนานไทยอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็อย่างที่บอกมีตำนานตั้งแต่แม่นาคฮะของกินที่นี่เขาก็มีนะท่านผู้ชมนะครับของไทยๆอืม
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะของเราค่อนข้างครบครันค่ะมี
อืม
อาหารการกินด้วย มีอะไรหลายๆอย่างวาไรตีนิดนึงค่ะ คือเข้ามาครบ
ใช้เดี๋ยวขออีกทีผมลืมถามพี่ไอซ์ว่าใช้เวลาที่เนี่ยได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เราเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 6 โมงเย็นนะคะแต่ปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าเราจะขยายเวลา
อืม
เพราะว่าเราเปิด outlet ร้านค้าต่างๆเยอะขึ้น
อ๋อ
ซึ่งจะมี ตั้งแต่ของ แบรนด์เนมอะไรต่างๆนะคะ
ครับ
มีหลายจุดเลยที่เราจะเปิดทั้งร้านอาหารทั้ง
อ๋อ
ช็อปต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะได้เห็นบรรยากาศยามเย็นไฟสวยๆที่นี่ใช่ไหม
ใช่ theme park เปิดไฟ theme park เป็นสวนสนุกกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ซึ่งจริงๆอากาศเมืองไทยมันร้อนค่ะ เราก็จะขยายเวลาเป็น light night กลางคืนเป็นเที่ยวยามกลางคืนแล้วนั่งทานข้าวบนเรือนไทยตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะบรรยากาศก็จะอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม ก็ถือว่าเป็นเพิ่มทางเลือก
นะคะ ปีหน้า ค่ะ
ให้กับนักท่องเที่ยว
ใช่ค่ะจะเปิดยาวไปถึง5
นะครับ
ทุ่มค่ะ
อันนี้เป็นเป้าหมายนะ
สำหรับ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ไอซ์นะครับที่มาร่วมพูดคุยในรายการคุยฟุ้งกับลุงอ๊อฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวโอกาสต่อไปคงได้รบกวนพี่ไอซ์อีก
ค่ะ ยินดีค่ะยินดีมากๆค่ะ
นะเดี๋ยวมีเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังอาจจะต้องมาถามประสบการณ์พี่ไอซ์ในประสบการณ์อื่นๆด้วยนะที่เคยผ่านมามาแชร์กันหน่อย
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับเพื่อจะได้แบบอาจจะเป็นข้อมูลเป็นพื้นฐานให้กับคนทั่วๆไปเขาได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับขอบพระคุณพี่ไอซ์ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ครับหมดเวลาครับของคุยฟุ้งกับลุงอ๊อฟนะครับผมกับพี่ไอซ์ครับลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ